สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับ กระผมก็ได้ให้บริการในสถานบริการนะครับ ช่วงบ่ายก็มีการวางแผนกับอสมนะครับเพื่อที่จะลงเยี่ยมผู้ป่วยหนึ่งรายนะครับ ในการเดินทางวันนี้เราก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเพราะว่าการเดินทางของเรา ใช้ถนนลาดยางนิดเดียวหลังจากนั้นก็เข้าในสวนปาล์มนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ การเดินทางก็ทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโชคดีช่วงบ่ายของวันนี้ฝนไม่ตกนะครับทำให้ถนนไม่ลื่นเกินไป ก็มีการขับมอเตอร์ไซค์ไปซ่องคันนะครับ รวมกับอสมไปถึงนะครับ ก็ไม่สามารถเอารถเข้าไปได้เพราะว่าถนนลื่นนะครับ ก็เลยจอดรถไว้แล้วก็เดินลงไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยรายนี้นะครับก็เป็นคุณยายผู้สูงอายุนะครับที่มีโรคประจำตัว ก็ได้มีการนัดหมายไว้แล้วนะครับ ว่าจะลงเยี่ยมในวันนี้ก็เลยมาตามสัญญา คุณยายก็รอแล้วนะครับ เคสนี้ผู้ป่วยน่ารักมากนะครับ มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตลอด โดยการโทรศัพท์หรือหรือว่าทางไลน์นะครับกับญาติ มีการบอกอาการการดูแลรักษาการปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะครับ ลงไปเยี่ยมผู้ป่วยแต่ละรายนะครับ เราก็ประเมินตั้งแต่หัวจดจรดเท้านะครับ ประเมินด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณนะครับ เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยและญาติได้พูดคุยซักถามนะครับ รวมถึงประเมินถึง ถึงความถูกต้องในการดูแลตนเองนะครับ คุณยายก็ให้ความร่วมมือนะครับญาติก็สบายใจญาติก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ หลังจากเราเยี่ยมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้อง ประเมินสุขภาพจิตของผู้ดูแลและก็ญาติด้วยนะครับ แล้วก็ส่งต่อข้อมูลให้กับชุมชนนะครับเพราะการทำงานชุมชนเราต้องให้ชุมชนมีส่วนร่วมนะครับ ผู้ป่วยและญาติก็ได้สบายใจมีมีแหล่งช่วยเหลือนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านผู้ป่วยนะครับ ก็ประเมินสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับ พบว่ามีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำที่จะทำให้เกิดภาวะลูกน้ำยุงลายนะครับ บรรยากาศรอบๆบ้านคุณยายสบายร่มรื่นนะครับ อยากลงไปเล่นน้ำเลยนะครับหลังจากเยี่ยมเสร็จเราก็ได้ลากลับนะครับ ก็เดินกลับเพื่อที่จะไปขับมอเตอร์ไซค์กลับนะครับ มีทานน้ำที่ใสสะอาดนะครับอสมกับผมก็ถ้ามีเวลาเลยก็น่าจะได้ลงไปอาบน้ำแล้วนะครับ ก็ลาลากลับนะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูล รวบรวมข้อมูลที่ในการเยี่ยมวันนี้นะครับ ไปลงบันทึกในระบบ การดูแลผู้ป่วยของเรานะครับเพื่อที่จะได้ส่งต่อให้ผู้อื่น ได้เชื่อมโยงข้อมูลในการดูแลได้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งการทำงานอย่างนี้นะครับ ทุกๆท่านก็คงสงสัยว่าหมออนามัยหลายๆคนทำไมผมเชื่อนะครับหลายๆคนหรือว่าเกือบทุกคนนะครับก็มีการลงบันนี้นะครับ แต่ว่าแล้วแต่ใครจะนำเสนอในรูปแบบไหนนะครับ ทุกคนก็มีความภูมิใจในการเป็นหมออนามัยและก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับผม